ปล่อยงอนให้กัน
ก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน โอ้ยขอแล้วก็บ่ให้เนาะเพิ่นว่า ถืองวงรอแล้วก็ไม่ให้กินสักทีพี่มดว่า เดี๋ยวเราจะมาลองอาบน้ำให้พี่มดกันไม่รู้จะอาบได้หรือเปล่าเด้อนะคะไม่รู้พี่มดจะสั่งรับฟังคำสั่งหรือเปล่า ตอนนี้พี่มดตกน้ำมันหนักมากเลยนะคะทั้งขมับ ทั้งลึง ขมับก็ย้อยถึงปากเลยขมับก็ได้ เหลือบตามองอีก เหลือบตามองตาจ้องตา <laughs> ตาจ้องตา
มามามาขึ้นมามา มาพี่ใหญ่ถึงจะถอยมา
<laughs>
มาตัวตามมา
โอ้ยตอนนี้กำลังอาบน้ำให้พี่มดอาบไม่ได้เลยนะคะแม่แม่
มามามาขึ้นมา มา
อาบบ่ได้บ่ฟังเสียงแล้วตอนนี้
มาเอาแล้ว
<laughs> ได้แต่หัวได้แต่หัวบ่ได้บ่ได้
มามา มาเอาหญ้าไปกองไว้เลย มา
ไม่ฟัง
ไป ไป
ตอนนี้เรากำลังจะอาบน้ำนะคะให้พี่มดพยายามอาบให้พี่มดอยู่นะคะแต่พี่มดหนีเลย หนีไปไกลเลยพี่มด <laughs> ระวังหน่อยด้วยเจ้ามันกระโดดมาด้วยนั่น พี่มดบอกขออาบแต่หัวครับแม่ตัวไม่ต้อง <laughs> อาบแต่หัวตัวไม่ต้องคนว่า เอาแต่ครึ่งตัวพอ
มาดิมามา มานี่
เออ
ดูมาเลย
เออโดดมาเลยเออโดดมาเลยเพิ่นว่า
มา
กลัวโดนน้ำอีกเด้นั่น
มา
<laughs> ขอครึ่งตัวก็พอเพิ่นว่า เอกลักษณ์ของพี่มดครึ่งตัวพอ ไม่ต้องเต็มตัว พอได้อาหารแค่นั้นแหละกระโดดจุ๊บมาเลยนะคะพี่มด ตอนนี้ก็พยายามเก็บนะคะเก็บอึให้พี่มดก่อน แม่บอกอยากจะอาบน้ำให้พี่มดแต่อาบไม่ได้เลยนะคะนี่ เฮ้ อาบน้ำแบบพิสดาร เอาแบบครึ่งตัวก็พอ ไม่ต้องอาบเยอะแม่เดี๋ยวมันจะหล่อพี่มดว่า อย่ามาลอกคราบให้ผมเด้อผลสิวานั่น <laughs> นะมดอย่าลอกคราบให้ผมเลยแม่ แบบนี้ผมก็หล่อดีแล้ว นะคะพัดดูพัดก่อนเดี๋ยวจะให้ดูพัด นู่นนะคะนู่นใช้พัด ได้ยินได้ยินแต่แม่มดคุยกับพี่มดพัดก็เตรียมตัวเหมือนกัน พุ่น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  ขนาดขนาดติดต้นไม้นั่นน่ะยังมีฤทธิ์มีเดชนั่นน่ะ ดูดูเจ้าซี อาซีมาให้กำลังใจบ่ซี หืม อาซีมาให้กำลังใจบ่ นี่ซีก็มาช่วยด้วยนี่มาช่วยว่าจะอาบน้ำให้พี่มดชักหน่อยนะ อาชีเหลือบีนี่ โอ้ยบีตัวนี่ อันนึกว่าอาชีอาบีบ่นี่ฮะ ช่วยพี่มดอาบน้ำบ่ นู่นนู่นดูพี่มดอาบน้ำนั่นครึ่งตัว หึ ทำอะไร ไหนไหนดูดูหน้ากล้องเอาเอาเอาเข้ากล้องหน่อยที่ให้แม่แม่ดูว่าหนูสวยหนูโตแล้วนี่ อ่ะหนูโตแล้วแม่แม่หนูโตแล้วหนูจะเป็นสาวแล้วเด้อ อ่ะหนูจะเป็นสาวแล้วเด้อผู้บ่าวจะมามักแล้วเด้อ โอ้มาทั้งสองเลยวันนี้อันนี้ซีอันนี้ซี ไอซีนี่จับไม่ค่อยได้เลยนะคะแม่แม่ไอซีนี่จะไม่นิ่งเหมือนเจ้าบีนะคะบีนี่นิ่ง บีนี่ยังให้จับอยู่แต่เจ้าซีนี่หวงตัว มานี่สิ มา อาซีนี่หวงตัวนะคะซี ซีหวงตัวเจ้าบีนี่โอ้โอเค นู่นนู่นนู่นไปดูพี่มดกินอะไรหนูอู้จะมาเลียแม่ทำไมเนี่ย หึอาเลียแม่ทำไมยังไม่ถึงเวลากินนะเดี๋ยวเย็นเย็นจะไปเอาข้าวมาให้กิน อืม เอาเย็นเย็นจะไปเอาข้าวมาให้กินใจเย็นเย็นก่อน เนี่ยหยอกหนึ่งก็ต้องหยอกสองด้วยนี่มีอิจฉากันด้วยนี่ น้องหมาก็อิจฉากันเป็นเด้หยอกตัวนี้ตัวนู้นต้องอยากจะให้หยอกด้วยนี่นี่ นู่นนู่นนู่นดูพี่มดกินหญ้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลตาละเลตาละ เลตาแล้วเลตาแล้ว <laughs> นี่นะคะมาอัปเดตพี่มดนะคะว่าจะอาบน้ำให้ อาบน้ำได้แบบพิสดารมากเลยนะคะพี่มดบอกว่าขอครึ่งตัวพอแม่ อีกครึ่งตัวเอาไว้โลโล ฝากนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยติดตามให้กับพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ หนึ่ง กำลังใจนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งสะพานบุญ เปิดการมองเห็น ช่วยกดแชร์กดสับตะไคร้ให้กับพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลง คลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะคะบ๊ายบายพบกับพี่มดสุดหล่อใหม่นะคะสวัสดีจ้า